รถสวยมากเข้ามาดูแล้วก็แบบอยากได้ เวลายืนคู่กันเนี่ยมันเหมาะไงมันสวย มันเหมาะกับผู้หญิงอย่างเรา ถ้าราคาไม่ถึงล้านน่าจะซื้อเลย พาพ่อมาดูรถแล้วก็เซอร์ไพรส์ยื่นกุญแจให้ สวัสดีค่ะ ออม Always aom นะคะ วันนี้นะคะเรากำลังจะขับรถไปเที่ยวที่งาน MotorExpo 2021 กันนะคะ บอกเลยว่าออมอะไม่เคยไปงาน MotorExpo Motor Show อะไรอย่างเงี้ยมาก่อนเลยนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลย ก็อยากจะไปดูรถยี่ห้อนู่นนั่นนี่บ้าง เพราะว่าเราว่าขับมาแค่ไม่กี่ยี่ห้อเนอะมีคันนี้แล้วก็มีแบบคันอื่นที่ที่บ้านมีอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ยินรำไรรำไรมาว่าป๋าออมก็อยากจะแบบว่าดูใหม่ไว้อีกสักคันเอาไว้ใช้กับที่บ้านนะคะ แต่วันนี้ไม่รู้ว่าจะจองเลยหรือยังไม่จองดูก่อนอะไรยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวนัดกับป๊าไปเจอกันที่ Impact ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยค่ะ ถึงที่งานแล้วนะคะ วันนี้เรามากันทั้งหมด 3 คนนะคะ มากับผู้ชายทั้งคู่เลย มีป๊าออมแล้วก็มีแฟนออมนะคะ เดี๋ยวก็ไปเดินดูรถข้างในกันนี่ข้างหลังเห็นปะบูธเต็มไปหมดเลยนะคะ รถสวยมากเข้ามาดูแล้วก็แบบอยากได้ไปเดี๋ยวไปดูกันค่ะ ป๊า เอาคันนี้ ป๊าชี้คันนี้คันแรกบอกว่าถ้าราคาไม่ถึงล้านน่าจะซื้อเลย แต่มัน2 ล้านกว่าไงเธอ ไม่เพราะว่าที่บ้านเราครอบครัวใหญ่มาก เราต้องซื้อรถทัวร์แล้วเปล่าป๊า ก็จองเลย
ใจสตาเลีย
รวยด้วยแหละเราอะ <laughs> รวยแต่นี่
ครับผมยืนยันอยู่
สมาคมรถโบราณแห่งประเทศไทย สีเหลือง เฮ้ยรถคันเล็กๆอะ Porsche อุ้ยต้องทำงานอีกกี่ชาตินะเราถึงจะได้รถคันนี้
ถ้าให้เลือกนะจะเลือกสีส้ม อย่าบอกนะว่าจะซื้อให้
<laughs> ที่เหมือนแบบว่าถ่ายแบบลง YouTube อะส่วนใหญ่ก็จะมีแบบว่าพาพ่อมาดูรถแล้วก็เซอร์ไพรส์ยื่นกุญแจให้ไม่ต้องหวังไม่มี
อันนี้ไงพ่อยื่นกุญแจรถให้
<laughs> เห็นประกายในตาปะสวยมากเลยอะอยากเป็นพริตตี้ยืนรถบ้างอะปีหน้ามาสมัครได้ไหม
ไม่ได้หมายถึงส่วนสูงอะไม่ได้
ใส่ส้นสูงก็น่านะ
โอ้โหสูงเลยโอ้โหดูสูงเลยโอ้โหลองไหมหนึ่งสองสาม
เซลล์เขายืนเต็มเลยอะเขินมีคนลองรถด้วยอะเขิน ว่าไงคะวัยรุ่นขอสอบถามหน่อยว่ามีที่ถูกใจบ้างหรือเปล่า
พอดี
หมายถึงรถ
รถดีรถ
อ๋อ
ไม่ได้ดูพริตตี้เลย
<laughs> มึงไม่มีพิรุธเลยนะเนี่ย
อ๋อ อ๋อนี่ก็ดี
ใช่ชอบเหมือนกันเดินไปนี่คือสะดุดตาพอชกับออดี้ก่อนเลย
อ๋อดีสีสดๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
นี่ นางชอบแบบว่ารถใหญ่หน่อยนั่งได้หลายคน
30,000 บาท60 เดือน
1.8 ล้าน
แต่ทีนี้ไม่รู้ดาวเท่าไหร่
อ๋อนี่เฉพาะค่าผ่อนน่ะเหรอ
ก็ลดราคา2.8 ล้าน
เดี๋ยวงวดหน้าเลยงวดหน้าเลย อันนี้ก็คือ Ora Good Cat นะคะ ที่แบบคนกำลังแชร์เยอะๆ ว่าแบบเป็นรถไฟฟ้า 100% ราคาประมาณล้านหนึ่งแล้วก็น่ารักเหมาะกับเรา มองตาปริบๆมันเหมาะไหมเวลายืนคู่กันเนี่ยมันเหมาะไหม มันเหมาะเนาะ สีครีมอ่ะ อุ้ยน่ารักอ่ะ สีมันแบบสว่างน่ารักอ่ะ
พอได้ โอเคไหม
เอาคันหนึ่ง <laughs> ได้เลย มีซันรูฟด้วยเด้อ มันเหมาะกับเราเนาะ <laughs> ถึงแล้วบูธที่เราคุ้นเคยค่ะท่านผู้ชม <laughs> คือตอนที่ออมซื้ออะออมรู้จักแค่ MG3 กับ MG ZS ที่ใช้อยู่ไม่รู้เลยว่ารุ่นอื่นเขาแบบมีรุ่นใหญ่กว่านั้นเป็นรุ่นอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าที่โชว์รูมอะเนาะมันก็ไม่ได้แบบโชว์ครบอะไรขนาดนั้นเนาะ รุ่นใหม่ MG รุ่นเกวียนคือไม่หลังคาเขาอยากให้เราได้ feel ธรรมชาติรับแดดรับฝน
เราแวะที่นี่นานนะเราเป็นพริตตี้เขา
อ๋อ เขาไม่ได้จ้างไปกัน
ถ้าเขาจ้างล่ะ
สมมุติถ้าเขาจ้าง และทางด้านนี้นะคะก็คือรถสปอร์ตนั่นเองค่ะที่ทาง MG Thailand นะคะได้มาเปิดตัวที่งานนี้เป็นครั้งแรกเลยค่ะคุณผู้ชม โอ้คุ้นมากๆเลย
สะสมพลังงานได้มากกว่าจึง
นึกว่ารถตัวเอง ป้าอยู่ไหนไม่รู้อ่ะ หรือว่าเดี๋ยววนมาเจอกันอีกทีนึงก็คือ
ไปเดิน ถือใบจอง
อ๋อจองมาแล้ว นี่เดินมาตั้งนานแล้วอ่ะประมาณครึ่งงานเองเพราะว่าเราเดินวนวนวนแบบว่าวนมาอีกทีนึงอ่ะก็สวยอีกแล้วก็ดูอีกรอบนึงไงตอนนี้นอกจากที่เราจะมาดูรถเล่นๆแล้วภารกิจอีกอย่างหนึ่งคือตามหาป้าค่ะ Idemitsu รถเหรอไม่เห็นเคยได้เลย ดูแล้วน่าจะไม่ใช่บูธรถนะคะแต่ว่าเห็นขวดน้ำมัน <laughs> น่าจะเป็นบูธน้ำมันมากกว่าถึงว่าไม่เคยได้ยิน
สวัสดีครับ ถามได้นะครับผม
ค่ะอันนี้คือน้ำมันที่แบบเติมในปั๊มอะไรอย่างงี้ป่ะคะ
อย่างที่น้องกลางหมายถึงน่าจะเป็นตัวของน้ำมันเชื้อเพลิงที่เป็น E85 E20 ตรงนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอ๋อไม่เหมือนกันอีก
อ่า ตรงนี้เป็นน้ำมันเครื่องครับหรือว่าน้ำมันหล่อลื่นนั่นแหละเพราะว่าในการขับเคลื่อนของเครื่องยนต์เนี่ยชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยมันจะเสียดสีกันจะทำให้เกิดการสึกหรอดังนั้นเนี่ยเราจำเป็นต้องใส่น้ำมันเครื่องเข้าไปครับเพื่อให้มันเป็นฟิล์มตรงกลางเพื่อจะต้องลดการสึกหรอแล้วก็ไม่ให้ชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยได้เสียดสีกันรุนแรง
อ๋อหมายถึงที่อย่างเวลาเราเอารถไปเช็คระยะอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะเขาก็จะมีแบบเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับผม
ทำไมมันต้องเปลี่ยนใช้ระยะเวลาอะไรเท่าไหร่
ได้เลยครับเวลาเราใช้น้ำมันเครื่องไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยมันโดนความร้อนเข้าไปเนี่ยน้ำมันเครื่องก็จะเริ่มเสื่อมสภาพดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่ให้เครื่องมันเสมือนใหม่อยู่เหมือนเดิม
แล้วมีหลายป้ายหลายอย่างอะไรเงี้ยมันแตกต่างกันยังไงอะคะ
เราจะเห็นด้านบนจะเป็นน้ำมันเครื่องสำหรับเครื่องยนต์เบนซินเครื่องยนต์ใหม่ๆเนี่ยเครื่องจักรยังไม่สึกหรอมากเราก็ใช้เบอร์ใสๆเป็นเบอร์ 20 เมื่อเครื่องจักรมันเริ่มสึกหรอแล้วเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนขึ้นมันเหนียวขึ้นมาอีกนิดนึงคือเบอร์ 30 ถ้าสมมุติว่าเครื่องยนต์เกิดการสึกหรอมากขึ้นไปอีกเราก็เปลี่ยนให้เหนียวขึ้นคือเป็นเบอร์ 40 ครับแล้วก็ในส่วนของด้านล่างก็จะเป็นน้ำมันเครื่องสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลและน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องยนต์ดีเซลเนื่องจากว่าเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยจะมีพวกเขม่าหรือว่ามีความร้อนค่อนข้างสูงสารเพิ่มคุณภาพที่เราใส่เข้าไปจะต้องทำการชะล้างเขม่าได้ดีแล้วก็กระจายเขม่าได้ดีครับผมเพื่อให้เครื่องยนต์นั้นสะอาดเหมือนใหม่ตลอดเวลา
ที่เราเอารถไปเช็คระยะเขาไม่ได้เคยบอกเลยอะว่าเขาใช้ของยี่ห้ออะไร ราคาจริงๆของมันคือเท่าไหร่อะไรเงี้ยคือเราให้เขาจัดการหมดเลยแล้วเราซื้อไปเปลี่ยนเองก็ได้ใช่ไหมคะมันอาจจะถูกกว่าก็ได้นะหรือว่ามันก็อาจจะดีกว่าก็ได้นะเดี๋ยวไม่งั้นเราลองไปถามตอนเราเช็คระยะรอบต่อไปก็ได้ว่าเขาใช้น้ำมันเครื่องอะไรหรือไม่เราก็หิ้วไปให้เขาทำให้เนาะ
อย่างนั้นพี่ขออนุญาตเรียนเชิญเข้าไปชมในบูธก่อนนะครับ
ได้ค่ะไม่ค่อยมีใครชวนเข้าบูธนะคะเดี๋ยวเข้าไปดูหน่อย
เรียนเชิญครับผม
ชื่อแบรนด์เมื่อกี้อ่านกันข้างนอกไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรแน่ไม่รู้ว่าไอเดนหรืออีเดอะไรสักอย่างนะคะ
แบรนด์นี้จะชื่อว่า Idemitsu ครับผม
ที่ถูกต้องก็คือ Idemitsu นะคะชื่อเหมือนญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เราเป็นน้ำมันของญี่ปุ่นครับผม110
อ๋อ
ปีในประเทศญี่ปุ่น ครับผมมีประวัติมายาวนาน
คุณภาพหายห่วงเป็นแบรนด์จากญี่ปุ่นนะคะ
เมื่อกี้ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่อยู่ในตู้วันนี้เนี่ยเราเอามาขึ้นเชลฟ์ละน้ำมันเครื่องที่เราผลิตเนี่ยเราผลิตทั้งน้ำมันเครื่องยนต์เบนซินน้ำมันเครื่องดีเซลน้ำมันเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์พูดง่ายๆว่ารถที่จะต้องใช้สารหล่อลื่นทางบริษัทเราเนี่ยมีสินค้าทุกตัวไว้บริการให้กับผู้ใช้รถยนต์
ก็คือแบรนด์นี้แบรนด์เดียวได้ครบทุกน้ำมัน <laughs> ทุกอย่าง
ใช่ครับครับผม
โอเควันนี้ก็ได้ความรู้ใหม่เยอะมากขอบคุณนะคะ
ฝากสนับสนุนน้ำมันเครื่อง Idemitsu ด้วยนะครับ
ได้เลยค่ะอย่าลืมนะคะฝากสนับสนุนน้ำมันเครื่อง Idemitsu ด้วยนะคะขอบคุณค่ะไปแล้ว
ขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ นี่พูดถึงมาแล้วค่ะ ไปไหนมาคะ
ดู
หายไป1 ชั่วโมง
BMW
BM
320 Luxury
นั่นพูดรุ่นได้ถูกต้องไหนใบจองขอดูหน่อย
ดูไว้ก่อน
ดูไว้ก่อน
ดูไว้ก่อน เดี๋ยวไปจองเลยไหม
เอ้ย
เอาไปไป
เอาดีๆกูตกใจแล้ว
เอาละครับเหตุการณ์น่าตื่นเต้น
กูตกใจแล้วหนึ่งคือเมื่อกี้ว่ามาแอบดูไว้2รุ่นใช่ไหม
ก็คือรุ่นนี้ Accord
ที่บ้านเคยมี Accord อายุเท่าออมแต่ว่าขายไปแล้วใช่ไหม
ขายไปละข้างหลังเขียนว่าขี้หมาออมด้วย
ขายไป จำได้แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งคือ BM ที่ดูไว้
BM 320 Luxury
ไปดูหน่อยไปดูหน่อยไปดูหน่อย
ได้เนี่ย
งงแล้วหนึ่ง
X Series อ่ะ X1 X2 อะไรนั่นน่ะ
ใช่สวยออมชอบทรงนั้น
อันนั้นเนี่ยมันวัยรุ่น
อ๋อแต่ป๊าชอบแบบนี้โอ๊ตก็ชอบแบบนี้
เออเราชอบแบบนี้ ใช่ เอาแล้วเอาแล้ว ไปนั่งแบบนี้คือมีลุ้นนะเอาจริงอะ
หรือไปลองขับดู
เอาละมึง
เอาไปลองขับดูซิ
เอาละมึง
อันเนี้ยดูอากงอะ <laughs> อมยังไม่ค่อยพีคกับ BM อะแต่ป๊าชอบมากเลย เอาชี้ราคาแล้วมึง <laughs> เราต้องดาวประมาณล้านหนึ่งใช่ไหม
30,000 48 เดือน 35 15ก็ประมาณ1.5 ล้านกว่า
เอานะ
ในหัวนี่คือคำนวณไว้เสร็จแล้วว่ะ
ใช่ไหมถ้าดาว500,000ประมาณ30,000กว่า ต่อเดือน
<laughs> แล้ว
เป็นไงบ้างแล้วเราก็ตื่น
<laughs> เราก็ตื่น ดูไว้ดูไว้แต่แบบมาเดินงานเนี่ยมันก็ดีอย่างหนึ่งตรงที่แบบตัวเลือกมันเยอะรุ่นใหม่ที่สุดอะไรเงี้ยเขาก็เอามาโชว์ทั้งหมดเพราะปกติเอาเวลาเราสนใจรถยี่ห้อไหนอย่างเงี้ยเราก็จะไปที่โชว์รูมใช่ปะมันก็จะมีแบบว่า 3-4 รุ่นแต่คืองานเนี้ยมันก็แบบครบๆอ่ะ
ผ่อนประมาณ41,000 42,000
ยังไม่จบมึง ขาย MG ซื้อ BM
ในกระเป๋ามีใบจองหรือเปล่าไปเปิดดู
แต่ถ้าเกิดออมได้สปอนเซอร์ BMW ก็อาจจะ ตัดสินใจง่ายขึ้น
คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าคะ
ไปเถอะ
อยากจะขึ้นไปลองคล่อมดูเหมือนกันแต่กลัวพยุงแล้ว <laughs> ทำรถเขาล้มเป็นโดมิโน <laughs> ไม่มีปัญญาใช้เขาเลย แล้วงานนี้คือไม่ได้มีเฉพาะรถยนต์ยังมีมอเตอร์ไซค์มีบิ๊กไบค์มีอุปกรณ์ที่ใช้ในรถต่างๆรวมอยู่แบบเดินทั่วๆอะไรเงี้ยก็ถ้าใครมองหาอะไรอย่างเงี้ยอยู่ก็น่าสนใจแต่ว่าออมว่า กลับไปตัดคลิปลงใช่ป่ะงานก็น่าจะหมดแล้วเพราะว่าของปี 2021 เนี่ยงานมันเริ่ม 1-12 ธันวานะคะเรามาก็คือช่วงกลางๆแล้วอะรอบหน้าเดี๋ยวพามาดูใหม่เพราะว่ามีบางคนอะแบบชอบเวลาออมพามาดูรถนี่พูดจริงแบบว่ามีคอมเมนต์มาหลังไมค์อะไรอย่างนี้นะคะรอบหน้าก็คือปีหน้าเดี๋ยวปีหน้าแบบมาวันแรกๆแล้วเดี๋ยวลงให้ดูว่าในงานมีอะไรน่าสนใจบ้างงั้นวันนี้ก็ไปแล้วดีกว่าค่ะหิวข้าวมาก เดี๋ยวกลับบ้านแล้วเดี๋ยวแอบไปดูในกระเป๋าป๊าก่อนว่ามีใบจองอยู่หรือเปล่าเว่นเวอร์เหลือเกินไปกินข้าวก่อนค่ะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ